อยากเข้ามาในโรงรถแบบนี้มีรถวางแบบนี้จัดเรียงรถได้แบบนี้เลยมีทั้งข้างนอกข้างในนะครับเข้ามาโหมดนี้ทำยังไงและโหมดนี้ยังถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับกดเข้ามาที่คำว่าเล่นตรงหน้ารถเนี่ยปึ๊บเห็นไหม ได้ซีนสวยๆเลยฮะเปิดรถเปิดอะไรสวยๆเลยครับเดี๋ยวทำยังไงไปดูกันเลยครับ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add LINE จูนบิโก
มาอันดับแรกนะครับให้เราไปที่รถก่อนครับปึ๊บด้านล่างซ้ายนะครับคำว่ารถนะฮะปึ๊บทีเนี้ยมันจะมีด้านล่างซ้ายครับคำว่าท้าทายรถกับโชว์รูมสะสมรถกดไปที่โชว์รูมสะสมรถนะครับซ้ายมือด้านล่างปึ๊บนะฮะแล้วจากนั้นนะครับมาที่ทางขวามือครับโรงรถทางขวามือนะกดพึบหนึ่งทีครับมันก็จะเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับโรงรถที่เราจะเข้ามาดูนั่นเองนะครับแล้วโรงรถมันใช้ยังไงบ้างนะครับตรงนี้กดตรงคำว่าเลือกโรงรถเนี่ยมันก็จะสลับโรงรถไปเรื่อยๆนะครับว่ามีคันไหนบ้างเราสามารถจัด preset มันได้เลยแล้วเราจะแก้ไข preset ยังไง ยกตัวอย่างครับยกตัวอย่าง ผมนะครับจะจัดวางรถตรงนี้ครับจัดซ้ายมือนะกดปึ๊บนะจัดวางรถนะ ผมเนี่ยอยากย้าย Ford นะครับ Ford คันสีฟ้าเนี่ยไปไว้คือโชว์โรงรถที่1อ่ะโชว์กับพวกคันนั้นอ่ะก็จะลากมาเลยลากมาทับเนี่ยครับด้านบนซ้ายเนี่ยนะลากมาทับเสร็จปุ๊บแทนที่ไปเลยครับให้มันขึ้นตัวลูกศรนะกดปุ๊บลงไป เรียบร้อยครับ Ford แทนที่35เรียบร้อยครับประมาณนี้นะฮะสำหรับการเลือกแล้วก็ถ้าเราเข้าไปหารถอีกครับกดที่รถอ่ะมันจะสลับไปเรื่อยๆครับสลับคันไปเรื่อยๆเนี่ยสลับไปได้เรื่อยๆบอก stat รถต่างๆนะครับแล้วก็สามารถกดวิดีโอครับตรงนี้รูปวิดีโอด้านหน้าเนี่ยให้รถมันเล่นเนี่ยนะครับเป็นไงเป็นคลิปวิดีโอเลยครับสามารถอัดคลิปได้สวยๆกันเลยครับใครที่กำลังมองหาโหมดนี้อยู่ลองเข้ามาเล่นดูก็ได้นะครับได้ลงรถสวยๆไปถ่ายคลิปเล่นๆกันด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้ประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดใจกดไลค์กดแชร์ไว้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับสวัสดีครับ